ดาวเสาร์ยกย้ายราศีนะครับวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม จะส่งผลอย่างไรกับคนทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ราศีใดเจอรุ่ง ราศีใดจะร่วง มีเรื่องให้ต้องระมัดระวังกันมากน้อยแค่ไหน แล้วไอ้ที่ว่าดีเนี่ยจะดีเลยหรือไม่ หรือว่าต้องรอก่อน จะมีช่วงไหนที่ดีและไม่ดี วันนี้หาคำตอบได้ครบทั้ง สิบสอง ราศีเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนคนเดิมนะครับ เช่นเคยพบกันเป็นประจำนะครับ แหมคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปเนี่ยช่วงนี้นะ สามสี่ วันก็ภารกิจนะครับ ในเรื่องของการตรวจดวงชะตาค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ การตรวจดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจดวงภาพรวมนะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภและที่สำคัญใครชอบเรื่องของโชคลาภการจัดอันดับนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่นะครับ เราเรียกว่ามีวาสนาต่อกันแล้วนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็การกดกระดิ่งจะทำให้คุณไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่หมอแมนนำมาเสิร์ฟให้นะครับ หวังว่าจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะครับ เอาละครับในเนื้อหาวันนี้เกณฑ์ที่ดาวเสาร์ยกย้ายราศีวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันพ่อแห่งชาตินะฮะ พอเสาร์ยกย้ายแล้วเนี่ย จากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในเวลา แปดโมงสี่สิบสอง นาทีนะครับ ในเช้าวันเสาร์นะ เช้าวันเสาร์ เช้าวันที่ห้า นะครับ วันที่ห้าด้วย และเป็นวันเสาร์ด้วย แล้วก็ดาวเสาร์ย้ายด้วยนะครับ แน่เสาร์ห้าหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่มันพอดิบพอดีนะครับ ลงตัวเหลือเกิน แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้จะเคลียร์กันให้เข้าใจกันทั้ง สิบสอง ราศีเลยว่าเสาร์เนี่ยที่เขากลัวกันนะกันหนาเนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์ เป็นดาวแห่งอุปสรรค ขวากหนาม เป็นดาวความทุกข์ความโศกเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ และในท่ามกลางกระแสที่ว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความทุกข์โทษทุกข์ ความทุกข์ความโศก อุปสรรค นานาประการในชีวิตเนี่ย มันมีข้อดีแฝงอยู่หรือไม่นะครับ แน่นอนว่ามีแน่นอน แล้วแต่ราศีเนี่ยก็บอกว่าแตกต่างกันไปนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคิวของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับ ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก พฤศจิกายนนะครับ จนถึง สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วนะครับ ลัคนาไปสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับสำหรับการผูกลัคนานะครับ หลายท่านก็คงจะทราบนะครับ เราจะผูกโดยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด สถานที่เกิดนะครับ สถานที่ก็คือจังหวัดที่คุณเกิดนั่นแหละครับ แล้วผูกเป็นลัคนานะครับ ก็ลองเข้าอินเทอร์เน็ตผูกในสมาร์ทโฟนดูก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก เมื่อพระเสาร์ย้ายวันที่ ห้า ธันวาคม หกสาม พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะครับ ย้ายจากเรือนการเงินนะครับก่อนหน้านี้อยู่เรือนการเงินก่อนหน้านี้ราศีพิจิกก็มีภาวะมีเขาเรียกว่าภาวะความกดดันหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบมีหนี้มีสินนะที่ต้องดูแลอยู่พอสมควรนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยนะเมื่อราหูเข้ามาเล็งแล้วนะครับเกิดความระส่ำระสายนะบอกอันนี้นอกเรื่องไปราหูนิดนึงเพราะว่า พระเสาร์กับราหูเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันนะครับเมื่อราหูเข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สิบเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตระส่ำระสายโดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับบางคู่โชคดีหน่อยก็ยังพอคุยกันได้ยังพอที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไม่ได้ถึงกับเลิกลาแต่บางคู่ตั้งแต่พอราหูเข้ามาแล้วเกิดรักสะบั้นเลยนะครับเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันขาดสะบั้นลงมันได้ยุติความสัมพันธ์เพราะราหูก็คือดาวบาปเคราะห์หรือดาวแห่งการลุ่มหลงมัวเมาราหูมันจริงๆไม่ใช่ดาวแต่เป็นเงานะครับเพราะฉะนั้นเงาเนี่ยมันคือหมายถึงสิ่งที่ครอบงำบางครั้งบางทีเนี่ยแฟนคุณนะครับหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะหลงผิดตัดสินใจผิดหรือทำอะไรที่ไม่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อันเป็นเหตุที่จะต้องเกิดการเลิกรากันไปนะครับตรงนี้เนี่ยอิทธิพลดาวก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของดวงชะตาส่วนตัวด้วยเรื่องจริตเรื่องความรู้สึกนึกคิดนะครับหมอแมนกำลังจะบอกว่าพอดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายเข้าไปเป็นเกษตรในเรือนสหัชชะเนี่ยแล้วทำมุมตรีโกณกับดาวพระราหูเนี่ยตรงนี้ได้ผลดีนะครับตรงนี้ได้ผลดีในระยะยาวต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ห้าธันวาคมไปจนถึงช่วงเดือนมีนาคมปีหกหกฟังให้ดีนะครับช่วงห้าธันวาคมปีหกสามนี้นะครับไปจนถึงวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับดาวเสาร์จะสถิตเป็นสามแก่ลัคนาราศีพิจิกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเจอคู่คนใหม่นะจะเจอคู่คนใหม่สำหรับใครที่ ทางใครทางมันไปแล้วนะครับคุณจะได้เจอคู่คนใหม่แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมี power นะครับแต่อาจจะเป็นคนที่เขา เรื่องของการงานไม่ได้ทำงานที่แบบทั่วไปนะครับอาจจะเป็นงานแปลกๆงานที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจเป็นธุรกิจใหญ่นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานแบบทั่วไปมีตำแหน่งทำงานประจำในทั่วไปก็จะได้เป็นตำแหน่งแห่งหนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้จัดการเป็นระดับที่ว่ามีลูกน้องนะครับเพราะว่าดาวเสาร์กับพระราหูคือดาวแห่งความยิ่งใหญ่อิทธิพลนะครับอิทธิพลและความมีอำนาจ ดาวพวกนี้นะครับเขาจะบ่งบอกลักษณะมาแล้วคราวนี้ดาวพวกนี้เข้ามาสัมพันธ์อยู่ในเรือนคู่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องคู่ถ้าใครไม่โฟกัสเรื่องคู่เรื่องความรักคุณอาจจะได้เจอในเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือว่าคุณมีโอกาสได้ทำสัญญาอะไรที่มันเป็นฉบับใหญ่ๆนะฉบับใหญ่ไม่ใช่ว่าแผ่นกระดาษใหญ่นะไม่ใช่ <laughs> คือสัญญาครั้งใหญ่อ่าเช่นสัญญาในการทำธุรกิจที่มันมีวอลุ่มเยอะๆมี จำนวนเงินเยอะๆนะครับสมมุติใครทำโครงการบ้านจัดสรรนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำโครงการ สิบยี่สิบ ล้าน หลังจากพระราหูกับพระเสาร์ตรีโกณกันปุ๊บนะครับแต่ตลอดระยะเวลาประมาณเอ่อเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณปีกว่าๆก่อนเพราะว่าพระราหูก็อยู่ปีครึ่งนะครับประมาณเบื้องต้นประมาณปีถึงปีครึ่งเนี่ยคุณมีโอกาสที่ไปสัมผัสโครงการใหญ่ๆการลงทุนที่มีโวลุ่มนะครับมีการลงทุนในเม็ดเงินที่มากๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือมันจะขยายใหญ่ขึ้นนึกออกไหมนะครับนี่คือภาพรวมตลอดระยะเวลา ตั้งแต่พระเสาร์ย้ายเข้านะครับเป็นเกษตรในเรือนสาชะ แล้วการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีเข้ามาคุณจะได้เจอสังคมนะครับสังคมใหม่ๆสังคมที่แบบเจอปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เจอแล้วก็ไปนะครับเป็นสังคมที่แบบเมื่อเจอคุณเจอแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนใหม่คุณก็ได้แล้วก็มีการติดต่อมีการเอ่อเขาเรียกว่า มีสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกันนะครับสัมพันธ์ในที่นี้ไม่ใช่ไปสัมพันธ์อะไรที่แบบเรื่องชู้สาวนะเป็นแต่ก็ไม่แน่นะครับบางคนนะ <laughs> บางคนอาจจะเจอคือเป็นสัมพันธ์ทางธุรกิจที่คุณสามารถดีลงานกันได้แบบยาวๆนะครับเป็นสังคมใหม่ที่แบบเหมือนคุณได้เจอโลกใหม่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีนะครับมีโอกาสที่เจอคนที่แบบมี power นะมี power กว่าคุณหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบออยู่ค่อนข้างสูงและ เป็นเฮดและในวงการนั้นแล้วคุณก็จะได้ประโยชน์จากเขานะครับ คราวนี้ก่อนที่จะ สิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับหมอแมนบอกงี้ว่ามันก็มีจุดที่ให้พึงระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับพอพระเสาร์ย้ายปุ๊บนะครับ ดันมาตรีโกณกับพระอังคารนะครับเสาร์อังคารเขาเรียกว่าดาวคู่แตกหักคู่อุบัติเหตุคู่ทะเลาะวิวาทคู่กระทบกระทั่งหรือคู่ภัยอาเพศเพศภัยที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเสาร์อังคารเขาจะโยกสัมพันธ์กันตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับที่คุณอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกระทบกระทั่งกับเพื่อนฝูงหรือสังคมใหม่ๆที่คุณไปเจอนะครับบางครั้งมันอาจจะต้องปรับตัวหรืออาจจะต้องตัดสินใจนะครับมีอะไรให้ต้องเลือกต้องตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้ในเดือนธันวาคมนี้แต่หลังจากที่คุณผ่านสภาวะตรงนี้ไปได้ตัดสินใจได้หรือว่าผ่านปัญหานะครับผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมฟ้าก็เปิดนะครับอังคารก็ย้ายหนีพระเสาร์ไปแล้วคราวนี้พระเสาร์ก็แข็งแรงตรีโกณกับพระราหูนี่คือจุดที่ดีที่คุณจะได้จากเสาราหูตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็มีช่วงจังหวะระยะเวลาของมันนะครับไม่ใช่ดูดวงไปแล้วก็ไป ไปยึดเอาคำพยากรณ์ที่เคยพูดไว้ว่าเสาราหูเดี๋ยวเจอกันมันจะต้องดีปุ๊บแล้วคุณคิดว่าอพอเสาเข้าปุ๊บอ่ะวันที่ห้าปุ๊บแล้วดีเลยนะครับอ่าดวงชะตาแบบพลิกฟื้นเหมือนแบบเขาเรียกว่าจากก้นเหวมาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นจากก้นเหวก็จริงแต่มันจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้บินขึ้นนะครับก็อาจจะค่อยๆไต่ขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ผ่านพระอังคารไปให้ได้ก่อนพระอังคารคือเหมือนหอกข้างแคร่เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะบางทีเนี่ยไอสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เกิดจาก คนอื่นนะครับมันอาจจะเกิดจากตัวเราเองอาจจะเกิดจากอีโก้ของเราความตรงไปตรงมาความโผงผางความโมโหหุนหันความฉุนเฉียวความหงุดหงิดความหัวร้อนของตัวเราเองนะครับนั่นคือเหตุปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เพราะว่าดาวพระอังคารก็เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกดาวพระอังคารเนี่ยพักองศาก็คือถอยหลังแสดงว่าไอ้ศักยภาพอะไรต่างๆที่เป็นในตัวของราศีพิจิกบางทีมันใช้ไม่ได้ผลทั้งหมดนะครับไอ้สิ่งที่เรามั่นใจบางทีสิ่งนั้นมันใช้ไม่ได้ในสถานการณ์บางสถานการณ์อ่านึกออกไหมนะครับในบางสถานการณ์ในช่วงนี้คุณอาจจะตัดสินใจอะไรผิดก็ได้หรือคุณอาจจะหัวร้อนเกินไปหงุดหงิดมากเกินเบอร์นะครับอาจจะทำให้ มันเกิดผลเสียขึ้นมาได้ในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมแต่ถ้าคุณสามารถบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้คุณสามารถที่จะควบคุมนะครับมีสตินะครับในการควบคุมปัญหาทุกอย่างได้แล้วผ่านวันที่ยี่สิบเจ็ดไปคราวนี้ดวงดีดวงปังดวงเฮงแน่นอนนะครับดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่เป็นเพื่อนคุณอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอสังคมที่คุณไปเจอหรือว่าคนที่คุณไปเจอเนี่ยเขาไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะบอกกันไว้ไม่ว่าคุณจะไปเจอเกี่ยวกับเรื่องของ หุ้นส่วนการลงทุนเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งไปเจอ คู่ครองไปเจอแบบว่าเจอแฟนใหม่อะไรแบบนี้ก็ขอให้คุณประคับประคองสภาวะอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ถ้าคุณผ่านได้แล้วรับรองว่าดวงดีรออยู่แน่นอนสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ เกณฑ์เสาร์กับพฤหัสเจอกันเขาเรียกนิจพังคะราชาโยกนะครับส่งผลในด้านดีเกี่ยวกับการเงินของคุณด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับตอนนี้เป็นนิจหรือว่านิจจะคือเสื่อมเสื่อมเขาเรียกว่าต่ำกว่ามาตรฐาน เป็นผลดีแต่ว่าต่ำกว่ามาตรฐานไอ้ยอดต่างๆสมมติว่าคนทำธุรกิจคุณมียอดอยู่ที่ประมาณสักเดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับตอนนี้คุณอาจจะได้ต่ำต้อยหน่อยอาจจะประมาณสัก หกหมื่น บาท ห้าหกหมื่น นะครับมันเป็นนิดหัวนิดจะก็คือมันไม่ได้ถึงเป้านะครับแต่พอดาวเสาร์ยกย้ายเข้าไปนะครับดาวเสาร์เปรียบเสมือนสิ่งที่ไปดูดเอาความเอาพิษของดาวพฤหัสออกมาทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยคุณภาพดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ยอดจากที่มันได้ ห้าหมื่น หกหมื่น มันอาจจะขึ้นมาเป็น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงแสนอย่างที่คุณเคยได้หรือ ที่คุณตั้งเป้าไว้นะครับเพราะคุณภาพก็ยังเป็นนิดหรือนิดจะอยู่นะครับ คุณภาพตรงนี้ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้น ดีขึ้นไหมดีขึ้น ดีขึ้นแต่ต้องดีขึ้นคุณต้องรู้ว่ามันดีขึ้นแบบไหนแค่ไหนไม่ใช่ว่าฟังหมอดูไปแล้วก็รู้แต่ว่าเฮ้ยดีขึ้นดีขึ้นก็สักแต่ว่าเอ้ยดีขึ้นแล้วพอมันไม่ดีดั่งใจก็มาด่าหมอดูอีกมาว่าเขาอีกเฮ้ยทำไมไม่ดีขึ้นเลยหมอมั่วนู่นนี่นั่นนะครับหมอไม่ได้มั่วหรอกครับแต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ดูแบบละเอียดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราดูดวงเนี่ยไม่ต้องไปงมงายอย่าดูแบบงมงายนะครับใครที่หวังในการดูดวงแล้วจะงมงายจะเอ่อนู่นนี่นั่นจะเชื่อแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้ววิเคราะห์ดวงดาวรู้จังหวะจากโคนนะครับรู้ว่าคุณภาพของดวงดาวตอนนี้เป็นอย่างไรคุณควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรและคุณควรจะ มีสภาวะความคิดแล้วก็อารมณ์แบบไหนนะครับ ควบคุมตัวเองให้ได้แบบนี้ถือว่าดูดวงแล้วมีประโยชน์ดีดูแบบสร้างสรรค์นะครับแบบนี้คุยกันได้นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะใครจะทายคุณไม่ดีอย่างไรหมอแมนก็จะทายคุณดีนะครับเพราะว่าผมเห็นอยู่แล้วว่าดวงคุณมันจะเฮงจะดังจะปังจะรวยในปีหน้าเนี่ยเห็นชัดๆเพราะฉะนั้นรอฟังข่าวดีของราศีพิจิกทุกคนนะครับหากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ